งงมาแล้วเลยไม่อยากให้ทุกคนต้องงงเหมือนเราสำหรับใครที่ไม่เคยลงที่สนามบินฮาเนดะเราจะมาเล่าวิธีการเดินทางโดยละเอียดกัน
เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว ใส่เท่านี้ปะ เบอร์หนึ่ง
ก่อนอื่นเลยสนามบินฮาเนดะกับนาริตะต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เป็นสนามบินนานาชาติเหมือนกันประหนึ่งว่าสุวรรณภูมิกับดอนเมืองนั่นแหละ นาริตะก็เหมือนสุวรรณภูมิที่เพิ่งสร้างใหม่และไฉไลกว่าเดิม แต่เอาจริงๆแล้วฮาเนดะอยู่ใกล้ใจกลางเมืองโตเกียวมากกว่า มาเข้าเรื่องของเรากัน วิธีการเดินทางจากสนามบินฮาเนดะเข้าตัวเมืองโตเกียวมี 3 ทางเลือกด้วยกัน แท็กซี่สะดวกสุด แต่ก็จะแพงสุด รถบัสใช้เวลานานมาก และ option สุดท้ายที่เราแนะนำก็คือรถไฟที่ถูกสุดแล้วก็เร็วสุด ไปดูขั้นตอนการเดินทางจากฮาเนดะเข้าโตเกียวด้วยรถไฟกันเลย
ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าเนาะก็จะมีนั่งโมโนเรล
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกัน
โมโนเรลก็คือรถไฟ
ใช่ แล้วก็มีพวก way ที่เป็น metro เข้าเมืองเหมือนกันอยู่ทางนู้น
อ๋อ
ก็จะมีสองฝั่งขึ้นอยู่ว่าทางไหนเร็วกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราไปโมโนเรลกันเป็นครั้งแรก
เมื่อกี้ไปถามเขามาแล้ว เขาก็คือแนะนำ Google อันแรกแหละ
มันใกล้สุด กับที่พักเราอะเนาะคืนนี้เรานอนอุเอโนะ2
อ๋อ
คืน แล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่ต่างจังหวัดอะไปดูกัน
ไปซื้อตั๋ว นะอ้วนไม่ใช่ ticket ต้องเครื่องขวาป่ะ
Guidance will be displayed in English.
ลองใช้ ป่ะ
Credit card not accept
อ้าว
ください。お取り忘れにご注意ください。
ได้ยินเสียงมันรันใบอยู่
เหรอ เอ้ย ไม่บง
แบงค์ใหญ่ก็มาทอนเป็น
ทอนไปแบบนี้
small bank ให้ small note ให้ก็โอเคนะ
เอ อ รอดแล้วรอดแล้ว
โมโนเรลสองใบ
ไปฮะ
ไป
สรุปก็คือใครมีแบงค์ใหญ่มาไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปหาที่แลกนะ เพราะว่าเขาทอนออกมาแบบก็คือได้แบงค์ย่อยมาใช้ซื้อของกินต่อเลยอะ
เจ็ด เดี๋ยวนี้มันมีฟังก์ชันที่บอกว่าให้ boarding ที่ position ไหนด้วย จะได้เร็วที่สุด เดี๋ยวนี้แม่งดีเนาะ
โอเคเราไปยืนตรงนั้น ลงจากโมโนเรลแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไป รถไฟฟ้าต่อ เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปต่อ
ก็ต้องเอา monorail card ใส่ไปก่อน เลือกที่เราจะไป
อ่า
แต่แม่งต้องกดภาษาอังกฤษก่อนเว้ย
เออ
มันกดทีหลังไม่ได้ ต้องเลือกภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ใส่ไอ้
ใช่
monorail card
เออ
แล้วค่อยซื้ออันใหม่ ไม่งั้นอะภาษาญี่ปุ่นยาวๆเลย
ต่ออีกแล้วฮะ ก็คือเปลี่ยนเจ้าอะแหละ เหมือนจาก MRT ไป BTS
เบอร์หนึ่ง คือที่โตเกียว
คนยังเยอะมากเลยอะ ห้องเล็กมากแม่ ห้องนี้เป็นห้องที่แบบจองแล้วมันเกือบจะเต็มแล้วอะก็เลยได้แค่ห้องนี้นะ
เชิญจ้ะ
ห้องเล็กห้องน้ำมีกลิ่นนิดหน่อย แต่ไม่มาก
ไม่มาก
ปุ่นนี่คือเที่ยงคืน 15แล้วนะ คือคนยังแบบที่รถไฟฟ้าคนยังพลุกพล่านเลย โดยเฉพาะพนักงานบริษัทอะ
เออ
แบบที่นั่งเต็มเอางี้
อ่า
ที่นั่งเต็มยืนก็มีบ้าง
อ่า
โอ้โหเขาทำงานกันดึกจริง
เออ
แต่ร้านสะดวกซื้อก็คือเหมือนเมืองไทยร้านเดียวที่เปิดก็คือเซเว่นนะฮะ
ไปเราพาไปดู
ไปเซเว่นค่ะ เรากินข้าวเที่ยงที่บนเครื่องใช่ไหม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เสิร์ฟเป็นแบบ butter cake แล้วอะเราหิว ให้เขาอุ่นให้ได้ใช่ปะ นี่เทมปุระแม่ต้องชอบ ไข่พะโล้ คือเราคุ้นๆว่ามีคนบอกว่าอร่อย
อืมรสชาติดีนะลูกเลยไม่ต้องกัด
ก่อนอื่นเราจะลองไก่ทอดทาทาซอส ไก่ทอดก็อร่อยรสจัดส่วนนี่คือกิมจิ
นี่กี่โมงแล้ว
กิมจิก็คือกิมจิ ไม่เค็มเท่าที่ไทย
อิตาดาคิมัส เส้นแข็งมันก็โอเคได้
คลิปหน้าเราจะเช่ารถขับออกนอกโตเกียวกัน เดี๋ยวจะพาไปรีวิววิธีการเช่ารถรวมถึงสิ่งที่ต้องรู้ก่อนขับรถในญี่ปุ่น กด Subscribe ด้วยนะคะ